สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านนะฮะตอนนี้ก็ พวกเราเนาะ
โตเลย
กำลังจะเตรียมนะฮะ
หม่ำยักษ์หม่ำใหญ่
ทำกับข้าวเนาะวันนี้จะมีการห่อข้าวต้มนะครับนะพรุ่งนี้ก็ทำบุญตักบาตรนะว้าว
ไส้ปอบมันแก
ในขณะเดียวกันนะครับผมนะพี่สาวของผมเนาะก็
พี่สาว
ไม่รู้อุ้ยทำไมมันใหญ่จังเหมือนฝรั่งของฝรั่งบ่
กินได้หมดบ้าน
ของฝรั่งเท่านี้บ่
ว่าไปมึงอย่าง
มันคืออะไรนี่พี่น้อง
มาละเห็นละ เพราะมีเป็นพื้น
คือฝรั่ง
เดี๋ยวนี่
คือฝรั่ง
มันคืออะไร
เอาสองเอาสองยกสองเลยยกสอง
มันคืออะไรเหรอ
มัมมัม
มัมมัม
โอ
ภาษาอีสานเขาเรียกมัม
้มัม มัม
พอดี
ไม่ใช่มัม
ลายก็นี่กันแล้วว่าพี่เจ้าของ
จกมกเลย
เอาอะไรทำนี่
เนี่ยเอาวัว
วัว
โอ
ไปเลยเอา
มั
้
หนาวเด้อเพิ่มพี่น้องกินเด้อ
มวัว
เอาตู้เย็นไว้
มัมวัวมัมวัว
มัม มัม
มัมมัม
มัม
วัวปิ้งเนาะ
มัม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 
ห่อใบตองปิ้งไงนี่นะ
นี่
ลาว
นี่ครับพี่น้อง
เนอะลาวเขาเอาไปเลย
โอ้วันนี้ก็กิน
ลากกับมัม
เห็นบ่
มัม ลากของเอิญมัม
วันนี้ก็
อ๋อมีเหลียวมัม
ซอยจุนะครับพี่น้อง
มาจาก
นะ
เมื่อจังน้อย
นี่นะฮะ ซอยจุนะครับ
เอา FC บอกว่ายังไม่เห็นพ่อกับแม่
ตับหวาน อ๋อ FC
โอเค
เอาแม่ไปนั่งข้างๆพ่อ
เนาะนี่ มาแล้ว
มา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 
นี่ครับนี่คือ
โอเคอันนี้คือพ่อกับแม่
คุณแม่นะครับนี่คือคุณพ่อนะครับผม
ปู่กับย่า
ปู่กับย่า
นี่ แม่มาต่อยก็เรียกปู่กับย่า
อีโพกับอีเบะคือเก่าอะไร
นะอีโพ กับอีเบะนะฮะนี่
สุดท้ายภาษาบ้านเราก็อีโพอีเบ้
<laughs> นะ
โอเคเนาะ
นี่นะ
อ๋อให้มันจบเลย
อันนี้ทำโอ้ยปลาไปสิเลยไม่รู้ว่าทำกี่วันแล้วเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้อง FC ชิมดูนะครับว่ามันจะอร่อยไหม
ตาม หาป้าทำกี่วัน
อันนี้เฮ็ดจากมือนี่นะมัมมึมมึมนี่นะ
3 วันก็เสร็จแล้ววันเดียว3
หมกมัม
วันก็กินได้
อันนี้ไม่ใช่หม่ำโจ๊กวกนะหม่ำวัว
พี่น้อง
มีจำแก้วนี่ ต้องมาคิดนะแม่
เฮ้ย คือมาเฮ็ดแซ่บแต่บัดที่นี่ พี่น้อง
กินกับข้าวกันนะ
บ่แม่นให้มาให้เฮาจักตัวนึงอยู่บ่มาจักอันอยู่บ่
กินกับข้าวกันนะเป็นเลย
มันชัว โอเคอยู่
การให้แกให้
บ้า
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเด้อ
แค่มันเจอเขาโคหลายคนนี้เนี่ย
แซ่บดี
แคนเขาไปเลย
เหนียว
น้ำมันน้ำมันเตะ
บ้า
นี่นะก็ทานข้าวตอนเช้าก่อน
แซ่บ
นะครับ
ไม่ลอง
แซ่บ ทุกคนถึงกับอดใจไม่ไหว นะฮะ ต้องมาชิม
ลั่ง กำลัง
อันนี้เอาเนื้อเนาะ ใช่ไหม เอาเนื้อฟัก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 นะฮะบดให้ละเอียดนะพี่น้อง สูตรมันก็ เคล็ดลับเนาะ
ยังบอกไม่ได้
มันบอกไม่ได้นะฮะ FC
เข้าขา
ในขณะเดียวกันนะน้องไอเดียนะ ก็ทำงานเนาะ แทนพ่อนะฮะ
เดี๋ยวเผ็ดดิ
นี่
อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชม
เผ็ดเผ็ดเออไว้ให้ละ พอละ
เข้าท้า
สองเป๊กแล้ว
โอ้ยเสือไม่ให้เนาะ
ตรงไว้เขาบอกคุณ
อืม
ของเรา
คาราเบล
เสือเรา
เขากินหมด
เรากินเบิร์ด นะ อันนี้ก็เป็นน้องชายนะของปู่เฒ่า นะ
น้องชายของพ่อเรียนว้าไปเลย
น้องชายของปู่นะน้องชายของปู่
น้องชายของปู่
นี่
ชีวิตกันแล้ว
คนละแบบเลยนะฮะ FC นะปู่ของผมนี่มันจะรูปร่างเนาะอ้วนนะแต่ คนนี้เนาะ
หุ่นดี
หุ่นดีนะครับ
ยังไม่ดีหรอก
อืม ก็
ยังไม่ได้พร้อมป่วยบ่
ยังไม่ได้
คุณปู่นี่คุณปู่อายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
73 ปีแล้ว
73 ปีแล้วจะฟันยังครบเลยเนี่ย
เดินอยู่หา74
ของแท้หรือของเชียงกงหรือของแท้หรือของเชียงกง
โอ้
ของดีแต่ของปลอมไม่ได้
เออ
โอ้ ของดี
ตาก็ของเชียงกงหมดแหละ
นะ นะ73 ปีนะฮะ FC ฟันยังครบนะครับพี่น้องผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ FC นี่น้องชายของคุณปู่นะครับ ก็
ปี
ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
5 6 6 6 7นี่ก็74แล้ว
อืม
ไว้มีไรเหรอ
ข้าวหรือห้อนเนี่ย
ไรเลย
อืม
โอ้มัมนี่ตายอยู่เนาะ
นี่ก็เป็นน้องชายเนาะ น้องชายนี่ เกินเนอะเกินคนนะครับนะคน <laughs> เอามา32ตัวเองเอามา33นะ นะ
ภาคใต้อยู่ดิทุเรียน
อ่ะแม่ต่อหน่อย
จังหวัด
อะไรน้อยเดียวอยากกินทุเรียนเหรอ
โอ้ อีมิน
เออกลับไหมวันนี้นะ กลับบ้านไหม
อีมิน
กลับเหรอ
บอกเลย
โทรไปหา อีเบ้แล้วบ่ฝนตกแรงไหม
ตกแรง
โอ้ บ้านเรานี่ ไม่มีคนอยู่ น่าจะปลิวหมดเนาะ พวกเป็นหม้อพวกอะไรเนาะ
นี่กลัวฝน
ตรงนี้เหรอ บ่ พ่อไม่ห่วงอะไรหรอกห่วงแต่ทุเรียน
เป๊ะโต๊ะ
พ่อเป็นห่วงทุเรียนพ่ออ่ะ
เอาดูเอา
แต่ว่าเดี๋ยวคนเลยอีโคเลยอยู่ดิ
อ๋อไอ้ฝนตกอยู่มันไม่เป็นไรหรอกนะอะไรเหรอไอเดียอยากทุเรียน
อ่อนอ่อน
อ้อนอ้อนป้านี่
ก้อนเนี่ยป้าเนี่ย
อ้อนป้า
นี่อีเบะวันละซื้อคือ
เอาได้น้ำอีเบ้พอมาได้น้ำปลาพอละตัว
ไปไปไปป้ายังไม่ใช่หนี้พ่อเลยไป
ปลาละคือหมู
เออ <laughs> ไปไป
ปลา
อ้อนป้า
ชีวิตนี้มีได้นี่ได้น้ำปลาแล้ว
โอ้โห นี่ครับกินหมกม่ำโอ้ สูตรเด็ดนะ FC นะ
มกหม่
เงิน300,000เงิน300,000ไอ้กู
ไปหาคนไม่จักมัน
ไปเองเลยไปเลยไป
เออไปไหน พี่น้องครับผมเนาะหลังจากที่ทานข้าวเสร็จเนาะก็จะออกไปหาตัดใบตองนะบางส่วนก็ตัดใบตองเลยเนาะนะก็จะมาทำการห่อข้าวต้มนะครับก็เคลียร์นะพื้นที่นะครับ เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ก่อนเนาะส่วนผมนะครับก็เป็นช่วงบ่ายนะที่ต้องเดินทางกลับนะเพราะว่าต้องไปฝนตกเนาะนะทางนี้ก็คุยกันได้แหละ FC นะทางคุณพ่อก็ไม่บอกว่าไม่เป็นไรนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลด้วยนะครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ